จริงของเราได้สามเอ็ดนะคะใครที่ซื้อบัตรไม่ทันนะคะนี่
สวัสดีค่ะ น้องเล็กน้องเล็ก
เออได้น้องเล็ก
เลยเราก็มีนะคะ
<laughs>
live
ค่ะ
เป็นไงคะวันนี้
streaming ของเรานะคะผ่านเอ ไอ เอส ของเราที่สำคัญบูธ
มามหาลัยเพื่อนสนิท
เอ ไอ เอสของเรานะคะ เอ ไอ เอส
ใช่ไหมผิด
ไฟว์ จี ของเรา
จริงๆหนูไม่เคยมาแบบงานแบบนี้มาก่อนเลยแบบว่าเคยเคยโดนชวนหลายรอบแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาค่ะ
มีใครไหมคะที่กำลังมองหาเบอร์ใหม่ๆนะคะอยากเปลี่ยนเบอร์ เนาะ
เพราะว่าแบบ
ใช้เบอร์เดิมเถอะ
ครั้งอื่นๆติดงานหมด
ย้ายค่ายก็ได้
แต่ว่าวันนี้โชคดีก็เลยแบบว่า
นะคะ สามารถไปที่บูธ
ได้มาเล่นเกมกับทุกคนได้มาเจอได้มารู้ว่าแบบบรรยากาศเป็นแบบนี้นี่เองสนุกมากค่ะ
ได้เลยเพราะว่าวันนี้เขามีแจกโปรโมชั่นมากมายนะคะรวมไปถึง เขาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
แล้วแล้วส่วนตัวเราเคยไปงานบอลปะคะ
มากไปกว่านั้นครับคุณก้านยังมีส่วนของ
อะไรนะ
เราได้ไปงานบอล
Canva Pro
เคยเคยเหมือนเขาจะชวนไปถือลูกบอลที่งานบอลแต่แต่ตัวหนูอะยังไม่เคยไป
ได้พูดไปแล้วว่า จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาทุกท่านเลยนะครับที่ทำโปรเจกต์งานกลุ่ม
อ่า
แต่เคยเห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างๆในครั้นที่เราจะไปใช้แอปสีฟ้ามันก็แบบไกลอยู่
ปีนี้ปีนี้ไปไหม
วันไหนนะ
นะครับ
ทวิตเตอร์เหรอคะ
สามเอ็ดสามเอ็ด
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเปลี่ยนเป็น X แล้ว
เออเดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีงานอาจจะไปดูค่ะ
Telegram ไหมไม่ใช่สีฟ้า Facebook
ใช่
ถามถึงละครที่
นะครับ
โอ
เพิ่งจบไปหน่อยน้อง
Canva Pro ของเรานะครับช่วย
ค่ะ
เล็กก็ว่า
ได้จริงๆนะครับก็อย่าลืมไปที่
ต้องเรียกว่าขึ้นเทรนด์ X ไปเลยทีเดียว
Boost เอ ไอ เอส
หรอ
ใช
Seed ไฟว์จี
่
ของเรา
ถูกต้องแล้วนะคะเมื่อกี้ได้ยินเขาว่า Canva Pro แหมฉันใจชื้นขึ้นมา
มันน่าตกใจมากเพราะตอนแรกเหมือนเรตติ้งมันไม่ได้มันเพิ่งมาพุ่งตอนหลังอะค่ะ
ไม่งั้นฉันโดนจับละ
เป็น
ทำไมครับ
ฉันใช้เถื่อนตลอดเลย
ไงบ้างคะกับเรื่องนี้ที่แบบจบแบบเนี้ย
ร้อยสี่สิบเก้าหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอดชีพดิฉันซื้อ
เราเรารู้แต่แรกไหมว่ามันจะจบแบบ
ซื้อมาสาม
ซึ่ง
หนูอ่ะจะได้บทแค่หกตอน
แกเป็น Canva Pro นะคะตลอดชีพแต่นี่เลยได้ได้โบดีๆนะคะได้โปรโมชั่นดีๆได้อินเทอร์เน็ตเร็วแรงด้วยรวมไปถึงได้ Canva Pro ไปใช้ด้วย
แรกแล้วก็บทมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆก็รู้ไป เล่นไปรู้ไปอะค่ะ ก็ ตอนตอนที่อ่านบทตอนจบก็ก็อึ้งไปเหมือนกัน
สุดจะจึ้ง
เพราะตอนแรกอ่ะเขาจะมีแบบให้เตะท้องเพิ่ม
ก็ยังมีในส่วนของธนาคารของเรานะครับที่วันนี้เนี่ยเขามาแจก
แบบมาเตะท้องซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของฟรีๆเลยละ ห้าสิบบาทนะครับก็สามารถไปที่บูธเขาได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยของเรานะครับผมก็
ใช่แต่ก็ ก็ แค่นี้ทุกคนก็บอกว่ามันแรงมากแล้ว
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอาหารต่างๆน้ำต่างๆนะครับ
เป็นไงคะพี่เจี๊ยบ เล่นร่วมงานกับพี่เจี๊ยบเนาะพี่เจี๊ยบที่ทุกคนรู้จักกับพี่เจี๊ยบที่เรา
พร้อมบริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือ
พี่เจี๊ยบน่ารักมาก ๆ ค่ะ แล้วก็หนูชมหนูกับทุกคนชมพี่เจี๊ยบบ่อยมากว่าเขาเล่นเก่งมาก
ครั้งหนึ่งนะครับพอเวลาคอนเสิร์ตขึ้นมาหรือว่างานขึ้นมานะครับพยายามอย่ายืนนะครับเพราะมันก็จะบดบัง
ๆ เพราะว่าตัวจริงเขาเป็นแบบ
ทัศนวิสัย คนหน้าเช่นกันครับ
ใช่แล้วค่ะและขอความร่วมมือนะคะทุกคนนะคะอย่าเปลี่ยนสถานที่นี้เป็นสุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะขอขอร้องเลยค่ะ
opposite ของ ของตัวทาทองเลยอะค่ะ จะพูดเบาๆแบบนั่งเบาๆเดินเบาๆ หายใจเบาๆอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ
นะคะ เดี๋ยวมันจะดังเกินไปนะคะ
พูดคำหยาบออกมา
เชื่อว่าช่วงต่อไปพร้อมแล้วนะคะกับ
น่ากลัวมาก
เราแล้วยังกับ
Turn Back Time นะคะวิดีทัศน์แนว musical ของจากฝั่งธรรมศาสตร์ที่เราจะทำให้เห็นถึงภาพ
พี่ฟิล์มเนาะ เรารักพี่ภูมิมากตัว
ไม่เหมือนเลย
บรรยากาศใกล้งานของเรานะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ
ไม่เหมือนพี่ภูมิเลยค่ะพี่พิมตัวจริงแบบขี้เล่นน่ารักแล้วก็แบบว่า
We Are
แบบจริงใจค่ะ ไม่ค่อยแบบมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรก็คือเหมือนแบบ เออจะว่าติงตองก็นิดนึง
แล้วส่วนตัวเราติดใจกับบทบาทแบบแบบนี้ไหมคะ
หนูไม่เคยคิดว่าจะได้มาเล่นแบบแบบนี้มาก่อนเหมือนกันก็มันมันยากอะค่ะ มันยากมากที่แบบ เราเป็นเด็กอินเตอร์ แต่เรามาเล่นแบบว่า อันนี้บทไทยมากๆสำหรับหนูแบบเรื่องคำภาษาหรือว่าแบบว่าวิธีการ acting ต้องหยุดไปมองกล้องอะไรอย่างเงี้ย มันมันยากมาก ติดไหมเหรอ คุยกับพี่ๆช่องวันบ่อยมากว่าบทนี้ยาก เออ
แล้วอย่างเรื่ ที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ Love Lesson เล่นกับตัวพ่อเลยเนาะอย่างไบรท์เนาะไบรท์นอกับมีพี่ป้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
Right ค่ะ ใช่ใช่อ๋อพี่โอ้ใช่
เป็นเป็นเรื่องที่แบบเปลี่ยน mood เหมือนกันนะ
เป็น comedy แบบสุดเลยค่ะ ตอนแรกเหมือนเขาอยากได้ mood แบบ เอ ที เอ็ม
ค่ะ
เอ่อ comedy สุดมาก
ตอนถ่ายไปถึงไหนแล้วบ้าง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
จะจบแล้วค่ะ เหลือน่าจะ อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ
จะฉายประมาณเมื่อไหร่
น่าจะกลางปีนี้ค่ะ
กลางปีนี้เนาะแล้วเราเล่นแบบ
ใช่
character เรื่องนี้เราเปลี่ยนไปขนาดไหน
หนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเซ็กซี่ค่ะ
เราชอบแบบไหนมากกว่ากันคะระหว่างคุณสามกับ
เล็ก
เอ่อ มันมันก็ยากคนละแบบค่ะ น้องเล็ก น้องเล็กจะจะยากตรงที่แบบว่ารักหลงมากๆ จนแบบว่ามันมันยากตรงที่เราเราไม่เคยเจอเราไม่เข้าใจ เออแต่ว่าแบบอย่างตูนอย่างเงี้ยเราสามารถ relate กันได้กับกับเขาได้ง่ายกว่าค่ะ แต่ว่าชอบทั้งคู่ เพราะท้าทายทั้งคู่
อย่างการร่วมงานในกองอย่างเงี้ยพี่ป้องเขาขึ้นชื่อเรื่องขี้แกล้งอยู่แล้วด้วยเราโดนไหมคะ
ค่ะ โอ้หนูไม่ค่อยหนูถึงแม้หนูจะไม่ค่อยสนิทกับพี่ป้องหรือไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ทักตลอดเล่นด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคนที่แบบ extrovert มากๆ ค่ะ
แล้วยังมีบทแบบไหนอีกที่เราเราอยากจะ
อยากเล่นลองเล่นไหม
อยากเล่นบทแบบเป็นสายลับค่ะ แบบฉลาดมาก เพราะว่าน้องเล็กแบบว่า <laughs>
อยากลองเปลี่ยนเนาะ
ฮะอยากอยากอยากฉลาด <laughs> อยากเป็นคนฉลาด <laughs> ค่ะ
อ่ะให้ฝากผลงาน
ค่ะงั้นก็เอ่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิมานสีทองนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้ในแอป วันดี นะคะ เพิ่งจบไปเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวรอช่วงกลางปีนี้ค่ะ จะมีเรื่อง Love Love Lesson มาค่ะ เป็นซีรีส์ของ วันดี Original Series ค่ะ มีทั้งหมด ห้า เรื่อง Love Lesson เป็นเรื่องที่ สอง ค่ะ ทุกคนก็เอ่อฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ